สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ตอนแลงเย็นๆแน่นอนก็สิพากันไปชมสวนดอกไม้ บ่เคยไปจักเทื่อเด้อพี่น้องเด้อ ครั้งแรกเด้อนี่มาอยู่ตลาดไท 10 กว่าปีเกือบ20 ปีไปกับน้องตุ๊ตู้แน่ตู้บัดดีแน่สบายดี ไปคนขับรถไปล่องไป อยู่ใกล้ๆดอกบ่ไกลดอกก็สิล่องไปเนาะ บ่ได้ไปจักเทื่อเพิ่นบ่งามงามเขาว่า บรรยากาศยามแลงพี่น้อง ตอนแลงๆอากาศเย็นๆแน่น้อยหนึ่ง ประมาณ 6 โมง ยังแต่ว่ายังบ่เปิดปานใด พูดไปนำเนาะ มีงานอิหยังวะ เพื่อยีราหายบ่ มีไฟแล้วมีงาน งานได้หา ตู้น้ำหนาเนาะ น้องตู้น้ำหนาเขาไปน้ำตาลเนาะเพราะว่าเขาบ่เคยไป บรรยากาศแย่ๆพี่น้องประมาณส่ำนี้แหละบ้านนอกของเรา แรกๆก็บ่ค่อยมีคนเนาะ ตลาดนานาชาติ ตลาดผลไม้ คนบ่มีบ่ เก็บร้านเบิดแล้ว บางร้านก็ยังอยู่ เจ้าออกไปพี่น้อง ไปฮอดน้องน้ำค่านี่เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังแลง น้องซอย ซอย ซอยปลานะ รอรถไฟแดง รอรถติดไฟแดงพี่น้อง รอรถ ติดไฟแดงเนาะ ไปแล้วนาน ไปแล้ว เลี้ยวแล้ว ยามมื้อแลงคนหลายเลยพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเลิกงานเพิ่น เป็นโรงเรียนน้องน้ำตาลเนาะ ผ่านไป อิหยังล่ะ ฮะ เริ่มเข้ามาแล้วพี่น้อง เริ่มแรกเซ็ต ทางก็มีแต่ดอกไม้แต่ว่าป่าดอกไม้แล้วเฮาก็ไปนำเขาแล้วเขาก็มาล่ะ ว่าเฮาก็มาชมดอกไม้แต่ว่า แม่นบ่ล่ะเขาไปถูกบ่ล่ะ โอ้บ่เคยเข้ามาเด้อเขามาในครั้งแรกเลยนี่ เพิ่นก็มาชมดอกไม้คือกันเลยนี่ ฮะ
คราวหนึ่งเดี๋ยวกูมาใหม่
นี่ไป
โทรมาว่าผัวเสีย
พี่น้องมาฮอดแล้วเด้อจ้านี่มาฮอดแต่สวนดอกไม้นี่ บ่นะมันสิมีหลายชั่วโมงอยู่ป่วยพวกทางนึงค่ะ นี่ งามคือเพิ่นเว้าอันนี้พี่น้องเพิ่นเฮ็ดเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวเลยนี่ แต่ว่ามีไฟอยู่บ่กลางคืนมันต้องสิมีไฟเนาะ ชมดอกไม้นำกันเด้อพี่น้อง บ่มาครั้งแรกได้นี่ แต่ว่าอันพวกเพิ่นก็มาเล่นมาเที่ยวแต่ว่ามันสิมีหลายหม้องอยู่นั่นแหละแต่ว่าเราว่าแต่เข้ามาฮอด เราว่าแต่เข้ามาครั้งแรกแล้วก็หม้องเดียวเราบ่ทันได้จักไปเนาะเดี๋ยวเราสิย่างเลาะหาก่อนมันสิมีหลายหลายสีหลายดอกอยู่ พู้นมากับอันพ่อน้ำตาลเนาะ นี่พี่น้อง สวยโอ้มีนกฮ้องพร้อม แล้วสิย่างไปเบิ่งอีกซอยใหม่ก่อน ย่างนำหนาเพราะว่านำหนา มีเสียงนกนำเด้อพี่น้อง โอ้ บรรยากาศ น้องน้ำตาลกับน้องสแตมบ่มาซ้ำ อ๋อมันมีแต่สีเดียวเนาะ ปะ
อยากเพิ่นจะได้เปิดให้เขาบ่
บ่โอ้หม้องนั้นบ่ โอ้ปกติก็คือเห็นหลายสีอยู่ เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อน ไปถ่ายรูปคือแบบไปเฮ็ดหน้าปก มืดๆแน่พี่น้อง สิเป็น บรรยากาศ เดี๋ยวสิลองย่างไปเพิ่นให้เข้าหรือบ่ทางนั้นทันให้เข้าไว้ผม พยานทางใหม่พู้นมั้ง มันดอกไม้คือกันแหละ โอ้เพิ่นก็ให้เปิดเข้าแต่ว่า อ๋อเข้าได้บ่ อันเดียวเนาะ เออเพิ่นทันให้เข้าบ่เพิ่นทันให้เข้า แสดงว่าเพิ่นจัดทันได้แล้วนี่ โอ้ไปเอามาแต่ไสเดะดอกไม้นี่ เพิ่นไปซื้อมา อันนี้บ่วะ หรือว่ามันปลูกเองวะ
อืม
เพิ่นให้เข้าแต่ฝั่งเดียวทางนี้ก็เข้าได้หั้นเดะ มีส่ำนี้บ่
อืมก็ใช่ท่านเขาก็ตัดขาย
ตัดขายบ่
อ๋อท่านี้ตัดเครื่องขาย
อ๋อ ไป เตรียมกลับไปพี่น้องเลยส่ำนี้คิดว่าสิแบบว่ามีหลายสีแต่ก่อนน่ะคือมีหลายสีมีทั้งสีเหลืองสีขาวหรือว่าเพิ่นเฮ็ดบ่ทันได้แล้วบ่เพราะว่าเพิ่นหัวแต่เปิดเนาะ
อืม
อ๋อ สัตว์งามเป็นป่าดอกไม้แต่ว่ามันมีแต่สีแดงสีชมพูแหละมั้ง พอเข้าอีกรอบหนึ่งเฮ้ยเข้าออกแล้วก็ไปออกฝั่งนั้นแล้วก็เมือ เพราะว่ามันมืดแล้ว ทันได้กินข้าวแลงซ้ำว่าสิพากันอ้อมเมือก็เลยบ่ได้อ้อม มาอันนี้ก่อน
တန်းငယ်တော့ရခင်ဗျားတော့ရမလားတယောက်ချင်းရိုက်မရ
บ่เห็นศัตรูซ้ำเลยค่ะเห็นบ่ตู่ ฮะ มาอยู่ตลาดไทตั้ง10กว่าปีแล้วพี่น้องว่าแต่เข้ามาครั้งแรกในชีวิตเลยเด้อนี่เด้อ ครั้งแรกในชีวิตเลยบ่เคยเข้ามาจักเทื่อ
อะไรวะที่ไปที่ไปกลอง
ส่วนหลายสิมีแต่พม่ามาเนาะ ลาวนี่บ่ค่อยมีเห็นบ่ค่อยมีมาดอกเพราะว่าลาวมันน้อยเดียวเอง โอ้เพิ่นตัด เออนี่ไอ้พรม อ๋อดอกสดๆจ้ะ งามพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ พร้อม อ่ะเข้าไปนี่ ข้อยสิเอาไปเฮ็ดหน้าเที่ยวมึง พี่น้องนี่สัตว์สวยสัตว์งามแต่ปกติมันสิมีดอกสีขาวสีเหลืองนำเด้อแต่ว่ามารอบนี้อันนี้เขาเอิ้นดอกสีหยังนี่สีม่วงเนาะ เอาไปถ่ายป๊าสัตว์งามพี่น้องเอ้ย ป๊า ครั้งแรกในชีวิตเด้อที่ข้อยมาอันนี้ข้อยบ่เคยเข้ามาจักเทื่อใส่สตูเด้ผู้สตูก็ส้มดอกไม้ทางไหนไป แหน่พี่น้องเอ้ยสมางามสมดีแท้เออพี่ๆเข้ามาพี่ เข้ามาพี่เข้ามาพี่ ป๊า งามมันดี ป๊าตูนี่ ดอกไม้อุ้ยเล็ดนี่เพิ่นก็เอาไปขายเขาเอิ้นดอกหม่ำเลยเนี่ยหม่ำหยังหม่ำมาเดหรือหม่ำไทยนี่แหละมั้ง ดอกหยังเด้นี่ เห็นบ่ตู้มีแต่แค่นี้บ่
เออมัน เขาปลูกแต่สีหนึ่งเดียวเนาะตะกี้เขาปลูกหลายสี
โอ้ ตะกี้ แม่นตะกี้มีทั้งสีเหลืองสีขาว แต่ว่าข้อยก็บ่ค่อยเข้ามาหรอกข้อยเห็นแต่ในเขาถ่ายรูปลงหั้นนะมีสีเหลืองสีขาวสีแดง
อืม
อันนี้มันมีตั้งแต่สีม่วงเนาะ
อันนี้มันมีแต่โซนเดียว บ่คันเฮา
โอ้
ซื้อเอาก็ได้เฮาบูชาเฮาก็
ซื้อเอาบ่
เออเฮาบูชาเฮาไปเอากระต่ามาเด็ดๆมันเฮาก็ไปบูชาเพิ่นบ่เห็นบ่เขาแบกกระตอกกระตา
บ่ บ่แล้วบ่รู้เด้อค่ะ
อันนี้อยู่
บ่ไปบูชาจั่งใดได้ไปเฮ็ดจั่งใดได้
ฝั่งผู้เขาไปตัดเบื้องนั้น
ไปเฮ็ดจั่งใดได้
เอาเฮามาตัดแล้วเฮาก็ไปบูชาให้เพิ่นจักแม่นเพิ่นไปเฮ็ดหยังเพิ่นตากแห้งแล้วเพิ่นก็หั้นเด้อยู่หั้นมึงไปแล้วบ่ทางนั้น
บ่ อ๋อเห็นอยู่เห็นอยู่ปะเฮ้ยมา งามบ่เอ้ยโอ้ยโอ้ยดมงามบ่ตู้ส้มดอกไม้สาวดอกไม้
งามเนาะ
<laughs> โอ้ยคืออยู่ในน้ำ
หน้าตาบ่กับหน้ากับดอกไม้หลายแต่ว่าดอกไม้มันงามอีหลีเดะนี่นี่
งามแล้วตู้ บ่ ว้าคือกันอันนี้ดอกไม้กับคน <laughs> เออ
<laughs> นี่ ที่จริงบ่คิดว่ามันหลายสีก็เลยพามาเบิ่ง
เอาไปยืนถ่ายสิเอาไปเฮ็ดหน้าอันน่ะ บ่สิไปเฮ็ดหน้าปกหั้นนะแป๊บหนึ่งเด้อ
มีหลายชุด ถามเลยจ้ะ
แต่ว่าเราถ่ายกลางคืนงามเลยตู้หนานะกับดอกไม้ค่ะสวยมาเว้ยมาเบิ่งบ่น้อยค่ะเอาตู้ไปยืนเบิ่ง
เออ เออ
เนาะงามอะสิว่าบ่งามไว้ไสเพราะว่าอันมันกลางคืนมันมีนะ งามอีหลีพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามีอีกโซนหนึ่งเอามาให้เพิ่นเบิ่งเอามาส่งมานี่แต่ว่าเราหาบ่เจอหม้องนี้เนาะ
จะไปเกี่ยวอะไรจะ
ปะ
แล้วมึงส่วนหนึ่งไป
ปะเฮา ไปอยู่ไสก็บ่รู้คันบ่ซั้นก็เมือแล้วบัดนี้ บ่มีหม้องเดียวนี่แหละบ่าวน้อยไป
แต่ว่าแต่กี้ข้อยย้านเขาปลูกหลายสี
ข้อยสิกลับแล้วบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ข้อยย้านคิดว่าเขาปลูกหลายสี นี่มันมีเก้าอี้ให้ขึ้นถ่ายอยู่
แม่เพิ่นให้ขึ้นบ่
ให้ขึ้น
บ่
เอาเขาว่าอยากจะยืนนะ
เขาให้ยืน เอาบรรยากาศ
เอ้ยเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
มันจะเว้นพูดเนี่ย
ทุ่งดอกไม้โอ้ยกูสิเอาไปทางข้างบนมีนกใช่ได้พู้
เห็นบ่น่ะนี่
<laughs> เออเอายกมือขึ้นตัวเออเห็นอยู่เห็นตั้งแต่นั้นเอามาบ๊ายบายพุ่นเด้อเออ <laughs> <coughs> เฮาบ่ได้มากลางเว็นนะพี่น้องเอ้ย มากลางคืนเนี่ย บ่มามันก็ค่ำมันก็มืดแล้ว อยู่วัดธรรมกาย โอ้โห หลายใหญ่ๆ แล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอยู่อันนั้น ตัวเฮาเห็นไฟแสงสีเห็นปะ กะอันนั้นได้ห่ะ กลับก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย พากันกลับก่อน มันมืดเด้ โต๊ะจีนเขาจัดงานหยังเนี่ยบ่ฮู้ ไปขึ้น มันบ่เห็นอยู่หม่องมา เฮาไปบ่ถูก เฮาบ่ฮู้จักหม่องไป มันมีหลายหม่องอยู่ โต๊ะจีน ไปออกทางไหนนี่ ไปเฮ้ย ออกนี่ <coughs> ปะ เฮาสิกลับเลยเนาะ พากันกลับแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาบ่จักหม่องไป หม่องเขาถ่ายอีกหม่องหนึ่ง จักอยู่ไส อยู่วัดมันกว้างมันใหญ่อยู่นี่
เดี๋ยวกูสิขี่ไปเบิ่ง ยามมันมีหลายคนมันมาก่อนจ้ะ แต่มันมีมื้อหน้าเนาะ จั่งพากันมาใหม่
โอ้ย ว่าสิมาชมแบบว่าเฮามาค่ำหลายเนาะ ถ้าอ้ายพรมเพิ่นมาตะบาด เพิ่นไปทำบุญมื้อนี้ก็เลยถ้าเพิ่นก็เลยค่ำ เพราะว่าเฮาก็เตรียมตัวถ้าเพิ่น เพิ่นมาแล้วก็มาโลด มาโลดก็แบบมันมืดไวนะพี่น้อง มันมืดไว ไปทางใด ไป ขี่ไวเด้อ กลางค่ำกลางคืนนี่ รถแฮงบ่อันนี้ เฮาบ่ได้มากลางเว็นนี่ เฮาบ่ได้มาไวๆ นี่ พอสิได้เลาะหา <coughs> ไปออกทางไหนเด้อ ไปเด้อ มันกว้างใหญ่ได้ ไปบ่ถูก ซ้ำวัดนี้ คือวัดธรรมกาย อ๋อ พี่น้อง วัดธรรมกาย เพราะว่าตั้งแต่อยู่ตลาดไทมา 10 กว่าปี มีปีเดียวอะ มันมืดแน่เนาะ สิไปจั่งใด๋ บ่ทันได้ก้าวขาเข้ามา ฮะ
นี่เด้ เขียวแล้วค่ะ
ใส
นี่เด้ดอกไม้
ใช้ดอกไม้ อ๋อ
ตรงปลาเขียวแล้วยืนถ่าย
เออ ถ่ายคนที่นี่คราวเดียว จะไปก็ไป ໄປ ຂ້າມມາພີ້ ພົມເຮີ້ຍ ຈອດລົດໄວ້ມາ. ເຫັນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ອີກໝ່ອງໜຶ່ງ. <laughs> ໂອ້ຍ ເສຍດາຍເດ້ ບໍ່ໄດ້ມາກາງເວັນໃຫ້ເບິ່ງເນາະ. ນີ້ງາມອີ່ຫຼີ. ໂອ້ຍ ຕູ້ນີ້ຊະມາງາມແທ້ໆ ຊະມັນເພິ່ນເຮັດງາມ. ເຮີ້ຍ ເຂົ້າໄດ້ບໍ່ເຮີ້ຍ?
ເຂົ້າໄດ້ຢູ່.
ໂອ້ຍ ກາງຄືນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເຫັນແບບສວຍໆງາມໆ. ເອີ ເອົາ ໂອ້ຍ ງາມອີ່ຫຼີຕູ້. ເສຍດາຍເນາະ ເພາະວ່າເຮົາມາ ເຮົາບໍ່ຮູ້ເດ້ ເພິ່ນຊວນມາກໍຄ່ຳມືດເດ້. ແທນທີ່ວ່າເພິ່ນຊິມີໄຟໃຫ້ເນາະຕູ້ເນາະ ໃຫ້ເຮົາເບິ່ງໃຫ້ເຮົາຊົມ. ຫຼາຍຢູ່ດອກຜູ້ ແຕ່ວ່າ ໂອ້ ຄັນມາກາງວັນນີ້ຊິງາມເດ້ຕູ້.
ໂອ້ ດອກໄມ້ອີ່ຫຍັງຄືງາມແທ້ ຄືເປັນດອກງາມດີແທ້.
ຜູ້ທາງນັ້ນກໍດີ <laughs> ທາງນັ້ນກໍດອກ. <laughs> ເອົາຕູ້ນັ່ງລົງຕູ້. ແມ່ນ ຍັງເວັນນະ ມັນຢາກຍາມຄືນນະເນາະ.
ໃຊ່ຢູ່.
ເອີ ຕູ້ ເອົາ ງາມດີ ດອກໄມ້ອີ່ຫຍັງ ດອກໄມ້ອີ່ຫຍັງອັນນີ້.
ເບິ່ງແດ່ ກ້ອງຕອນມັນຈູມເຫັນບໍ່? ມັນກຳລັງຊິບານນີ້ ມັນງາມເນາະ. ເອີ
ໂອ້ຍ ເສຍດາຍບໍ່ໄດ້ມາເວັນຕູ້ ມື້ອື່ນເບິ່ງ ເຮົາມາ ມີໂອກາດເຮົາມາໃໝ່ເນາະ.
ມີໂອກາດມາໃໝ່ ດຽວມີ ມາເບິ່ງຕອນກາງເວັນ.
ຕອນກາງວັນເຮົາຈັ່ງຊິມາ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍບໍ່ເຄີຍເຂົ້າມາ ເຮົາກໍບໍ່ກ້າເຂົ້າເນາະ. ມີແຕ່ນ້ອງນ້ຳຕານ ນ້ອງນ້ຳຕານ ສະເພາະນ້ອງນ້ຳຕານບໍ່ຢາກມາເດີ ເພາະວ່າເພິ່ນມາສອບຢູ່ໃນນີ້. ເພິ່ນບອກວ່າ ໄມ່ເອົາແມ່ ໜູໄປແລ້ວ ໜູໄປສອບມາແລ້ວ ນ້ອງສະແຕມກໍຊິມາສອບທຳມະຄືກັນ. ເອີ ຫາ ນ້ຳຕານບາງຢ່າງເດ້ ບາງອັນນະ ເພິ່ນມາສອບທຳມະຢູ່ນີ້ເດ້ ວັດນີ້ແຫຼະ ວັດທຳມະກາຍ. ໄປພີ່ນ້ອງ ກັບກ່ອນເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ ໄປ ກັບ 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 ເພາະວ່າມັນມືດ ມັນຄ່ຳເດ້ ມັນມືດເດ້. ໂອ້ຍ ເຂົ້າໄປປ່າຕູ້ ຕູ້ຄືຢູ່ບ້ານເຮົາດີ ເຂົ້າໄປທາງໃນຫັ້ນນະ ມັນຊິເປັນຕົ້ນໄມ້ເດີພີ່ນ້ອງ ເປັນຕົ້ນໄມ້ ເພິ່ນກໍຊິປູກເປັນແຖວເປັນແຖວຢູ່ ແຕ່ວ່າເຮົາແນມບໍ່ເຫັນ ມັນມືດຫຼາຍ. ຄິດຮອດນາເດ້ຕູ້ ແນວນີ້ເນາະຕູ້ເນາະ. ນີ້ນະ ມືດໆ ແນວນີ້ ຄິດຮອດໄຮ່ ຄິດຮອດນາເນາະ ມີສຽງນົກສຽງກາ ເປັນປ່າພຸ້ນ. ໂອ້ຍ ຄິດຮອດບັນຍາກາດຢູ່ນາເດ້ ສຽງນົກຮ້ອງຢູ່ຈອກໆໆ. ໂອ້ ເຂົ້າມາຄັ້ງແລກກໍບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຊິງາມປານນີ້. ໄປເມືອທາງໃດບັດນີ້? ອໍ ເມືອທາງ ໄປ ໄປຕິແຫຼະ. ມາຍາມເວັນກໍຈັ່ງຊິງາມ ແຕ່ວ່າຄົນເພິ່ນກະຫຼາຍ ເຂົາກຳລັງຊົມ. ໂອ້ຍ ເຂົາກໍບໍ່ມີເວລາມາວັນກໍດີ ເຂົາເຮັດ ພາທຳການທຳງານ ເຂົາເລີກງານແລ້ວເຂົາກໍພາອອກມາໂລດ. ມາຮອດພີ້ກໍພໍດີຄ່ຳ ຄິດວ່າຊິມີໄຟອີກ ຖ້າມີໄຟອາດຈະງາມຢູ່. ເພິ່ນໜ້າຊິເປີດໄຟໃຫ້ເນາະ ເປີດ ປ້າ ບາດນີ້ເຂົາ มา หม้องจอดรถเพิ่นบ่ได้หม้องนะ ลานจอดรถหรือว่าอิหยัง ถ้าผู้ใดมาบ่ถูกก็สิหลงทางเด้อ วัดใหญ่ใหญ่กว้างกว้างพี่น้องเอ้ย ตามแคมทาง ก็มีแต่ดอกไม้พี่น้อง โอ้แต่ดอกไม้ โอ้ยสิดาคันกลางวันมาสิงาม สิหาโอกาสมายามกลางวันบ่ ยัง กลับมาฮอดห้องแล้วพี่น้อง ฮอดห้องแล้วเนาะ เดินห้องก่อนพี่น้องฮัดนึ่งข้าวนึ่งน้ำกินก่อนบัดนี้มาเอาแตะใบเห็นเพิ่นเว้าก็อยากไปนำเพิ่นเนาะเห็นเพิ่นว่างามเห็นเขาถ่ายลงเฟซลงไลน์หลายๆนะ ก็อยากไปนำเพิ่นแต่ว่า ฮอดห้องแล้วไปหานึ่งข้าวนึ่งน้ำก่อน
ซื้อกระเป๋าเงินมานะ
ปาโธ่ มาตั้งแต่อันนั้น มาตั้งแต่ชมสวนดอกไม้พี่น้องพามาหานึ่งข้าวกินข้าวได้หิวกระตือรือร้นได้บัดนี้
กระเป๋าตังค์
แน่นึ่งข้าวพี่น้อง
นึกว่าแกะกระเป๋าตังค์ได้ ไม่ซื้อ
นึ่งข้าวจี้หนังตำบักถั่วแต่ว่าเฮาพาเฮามาจี้ใส่แก๊สเนาะ ใส่แก๊สน้อยๆนี่แหละ ถ่านเฮาก็จี้ดังไฟทางถ่านเนี่ยทางนี้ยังทันสมัยค่ะบ่ต้องมาเมื่อยนั่ง <laughs> ดังถ่านนะ ดังไฟจี้ใส่แก๊สได้โลดแซ่บบ่แซ่บก็บ่ฮู้ก็แซ่บคือกันนั่นแหละ เรียบร้อย เบาไฟอีกก่อนตาล โอเค เฮ้ย หม้องนี้ก็จี้หนัง หม้องนี้ก็นึ่งข้าวเอ้า มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อมาตั้งแต่วัดมาตั้งแต่ชมดอกไม้เนาะ พาวแต่ว่าพามาเฮ็ดกินสินอนได้มื้อตาสิบ่ขึ้นเพราะว่าเราตื่นตี 1ตี 2เนาะ ตื่นทำงาน ไปกินข้าว สิมีน้องมาแต่บ้านเนาะกับน้องเขยบ่น้อย อันนั้นอ้ายดู ห้องข้อยห้องก็แคบๆเด้อพี่น้องเอ้ย
กินมีอะไรกินไหม
แต้มกินข้าวลูกสแตม แม่ไม่เอาหรอกลูกเอ้ยไม่ต้องมาดบแม่หรอกลูก แต้มบัดสบายดีนะลูก เออลูกก็สิดังมื้อหน้าเด้อลูกชายหลาข้อยนี่ ไปลูกไปกินข้าวปะ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อมีอันหมกปลาหมกเขียด
ปากมันลาย
ไผเอาให้ฮะ มันอยากมีกลิ่นเด้ว่าเพิ่นหมกเขียดหมกปลาหมกหน่อไม้เพิ่นว่าหมกปลาจั่งใดอีก
ໝົກປາ ໝົກໜໍ່ໄມ້ ໃສ່ເຮີ້ຍ ໝົກຂຽດ.
ໝົກຂຽດນ້ອຍຕົວນີ້.
ເອີ ອັນນີ້ໝົກໜໍ່ໄມ້ເນາະ ຂອງຝາກຈາກບ້ານເດີ ກະປົ່ນປາ ຫອຍ ຕຳປາທູ ມາເດີ. ຄລິບນີ້ກໍຂໍລາສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ.
ນອນ.
ຫິວເຂົ້າແນ່.